วินนี่เขาก็ กี่อย่างเนาะเมื่อกี้เขายังไม่สนใจนะ
เกมสนใจติดต่อ
ใจเล่นของหนักเลย
มาไม่ได้ใส่นาฬิกามาเหรอ
นี่อย่างมาใส่
ไม่พูดให้พอนะครับ เอาใหม่
ว่าไงคะ
ไม่กี่โมง
โอเคเดินต่อเลยครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวดู
ตอนนี้สองโมงสี่นาที
อ่าเดี๋ยวแยกข้างหน้านะฮะ
เที่ยงสี่
เมื่อก่อนต่อติดไว้แล้วกันต่อติดไว้
ไม่เห็นเป็นไรเลย เอามามาแล้วไอ้สแตมป์เนี่ย
ข้างหลังตั้งแต่ศูนย์จุดสามไปนี่ยังต่อไม่ติดนะฮะเพราะพอดีรถบัสมา
อ๋อไม่ต้อง
cut off อยู่เมื่อกี้นี่ครับ ครับพี่ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินต่อติดมาก่อนครับซ้ายไว้ครับ
อุ้ย
เดี๋ยวท่านจะเลี้ยวตรง ตรงมาจนเจอรั้วสังกะสีครับสีฟ้าซ้ายมือ
คนนี้ คนนี้ก็ไม่สวย
เป็นรถสิบล้อจอดนะครับเราเลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะครับ
คนนี้สวยไหม ไม่สวยทั้งหมดเลยสวยมาว่าคนนี้
มีแค่สองคันนี่เหรอตามมา
ไม่
เท่าที่ผมเห็นนี่ขาดตรงศูนย์สามนะครับขาดตรงศูนย์สามเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่สวย
มาเท่านั้นเองครับ
แต่คือไม่สวย
โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมจอดรอ
เอ่อพี่สวิทย์ทันไหมครับ
ต่อติดอยู่ครับต่อติดอยู่ครับ
มาว่าสวยนะ
เอ่อติดหมดแล้วครับพี่ย้ายมีขั้นขบวนนิดหน่อยครับ
เอ่อ ยังยังยังไม่เห็นผมไม่เห็นสักคันหนึ่งครับไม่เห็นเลยมีผมอยู่สองคันเองครับ อยู่รถบัสหรือเปล่าไม่ทราบ ไกลหรือเปล่าครับผมไม่เห็นเลยครับข้างหลังไม่มีรถสักคันหนึ่งครับขบวน
เอ่อข้างหน้าจอดนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเลยไปตรงสามแยกแล้วครับ
อะไรนะ
เอ่อผมไม่เห็นรถพี่เหมือนกันนะครับ
แยกเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายอะครับสามแยกวิ่งมาชนตัวทีแล้วเลี้ยวซ้ายอะครับ
อ่าข้างหน้าข้างหน้าเบอร์อะไรครับ
น้องว่าน้องวายชอบคนนี้
ศูนย์สามครับ
อ่าน่าจะเลยนะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็ได้ครับแล้วก็ย้อนกลับเหมือนเดิมครับ